คุณพ่อเบนซ์พรชิตาถึงกับเอ่ยปากเอง แยกหน้าหลานไม่ออก เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับนักแสดงสาวอย่างเบนซ์พรชิตาที่ได้คลอดน้องเปรม ลูกชายคนที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยน้องเปรมมีน้ำหนักตัว สามพันหกร้อยยี่สิบ กรัม สูง ห้าสิบสาม เซนติเมตร ล่าสุดคุณพ่อเบนซ์พรชิตาถึงกับแยกหน้าหลานไม่ออก หลังลูกสาวคลอดน้องเปรม หลานชายคนที่สาม โดยคุณตาได้โพสต์ข้อความระบุว่าคุณตาแยกไม่ออก ปริม ปราง เปรม
มันจะดีไหมนะ
คนคงรู้สึกเอ๊ะ
<laughs> ขายดีนะ ออกมาก็ไม่อาย วันนั้นที่ไปจัดงาน baby shower อุ้ยปังตาย นมเหรอ ปังต้องชอบแน่เลยอันนี้
ปังกินได้ปะ
ได้ค่ะนี่มัน เยอะ กินเหมือนไม่ได้กินเลยอะ ไม่รู้สึกหรอใช่เหมือนมันไม่มีเนื้อเลยอะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ